สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้เราก็จะมาต่อที่หน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ เรื่องแรงและการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุกันอีกนะคะเด็กๆ ไปดูกันเลยค่ะ จากกิจกรรมที่เราได้ทำในครั้งก่อนนะคะทำให้ทราบว่าแรงที่มากระทำต่อวัตถุ แล้วส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุ เกิดจากแรงดึง แรงผลัก ซึ่งทำให้วัตถุที่หยุดนิ่งเกิดการเคลื่อนที่ ทำให้วัตถุที่กำลังเคลื่อนที่นั้นเคลื่อนที่เร็วขึ้น เคลื่อนที่ช้าลง หยุดนิ่ง หรือเปลี่ยนทิศทางนั่นเองนะคะ วันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนนะคะ มาเรียนรู้เนื้อหาเพิ่มเติมจากในครั้งก่อนกันนะคะ การดึงหรือผลักเป็นการออกแรงกระทำต่อวัตถุ แรงมีผลต่อรูปร่าง ทิศทาง หรือการเคลื่อนที่ของวัตถุ แรงอาจทำให้วัตถุเปลี่ยนรูปร่าง เปลี่ยนทิศทาง เกิดการเคลื่อนที่ โดยการเปลี่ยนจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง หรือหยุดนิ่งได้ เหมือนในภาพข้างล่างเด็กๆเห็นไหมคะ ว่าเด็กผู้ชายสองคนกำลังทำอะไรอยู่เอ่ย นอกจากที่ได้กล่าวมาข้างต้นแล้ว ถ้าแรงมีขนาดเท่ากัน แต่มีทิศทางตรงข้ามกัน จะไม่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ แต่อาจจะทำให้วัตถุเปลี่ยนรูปร่างได้ เช่น การฉีกกระดาษ เห็นไหมคะ เหมือนในภาพค่ะเด็กๆ การเคลื่อนที่ของวัตถุอาจมีแรงมาเกี่ยวข้องมากกว่าหนึ่งแรง เช่น การพายเรือ มีแรงดันน้ำที่ทำให้เรือลอยตัว แรงผลักจากกระแสน้ำ และแรงผลักจากการพายของคนที่ช่วยทำให้เรือเนี่ยเคลื่อนที่ไปได้นั่นเองนะคะ ค่ะวันนี้คุณครูก็มีภาพมาให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆลองสังเกตภาพนี้ดูสิคะ ว่ามีการเคลื่อนที่ของเรือที่มีแรงมาเกี่ยวข้องเนี่ยมากกว่าหนึ่งแรง มีแรงอะไรกันบ้างคะ อ่าไปดูกันเลยนะคะหนึ่งเลยค่ะ คือแรงดันของน้ำที่ทำให้เรือลอยตัวได้ใช่ไหมคะ สองก็คือแรงจากกระแสน้ำที่พัดมากระทบกับเรือใช่ไหมคะ สามก็คือแรงจากการพายเรือนั่นเองค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องแรงไปบ้างแล้ว เด็กๆทราบไหมคะว่าแรงหมายถึงอะไรเอ่ย อ่า ไปดูกันเลยค่ะ แรงนะคะ หมายถึงสิ่งที่กระทำต่อวัตถุ แล้วทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงสภาพไปค่ะ แรงเนี่ยมีหน่วยเป็นนิวตัน ใช้สัญลักษณ์ N ซึ่งนักเรียนอาจจะพบเจอการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุได้ในชีวิตประจำวันเนี่ย อย่างเช่น การเตะลูกฟุตบอลให้เคลื่อนที่ออกไป การเบรกรถที่กำลังเคลื่อนที่ การตีลูกขนไก่ การปาสิ่งของต่างๆ ในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆมาดูกิจกรรมที่ออกแรงผลักวัตถุนั่นเองนะคะ ไปดูกิจกรรมแรกเลยค่ะ ก็คือการตีแบดมินตันนะคะ หรืออย่างเช่นการเล่นบาสเกตบอลนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ มีการโยนกลับไปกลับมา สุดท้ายเลยก็คือการเข็นรถช้อปปิ้งนะคะ อันนี้ก็คือแรงผลักค่ะ คือทำให้วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ไปข้างหน้า หรือว่าผลักออกไปนั่นเองค่ะเด็กๆ ตัวอย่างที่สองนะคะ ก็คือกิจกรรมที่ออกแรงดึงวัตถุนั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างสิคะว่ามีอะไรกันบ้าง กิจกรรมแรกเลยนะคะ ก็คือการเล่นชักเขย่อ เด็กๆเคยเล่นกันไหมคะ อ่า เห็นไหมคะ มีผู้ดึงอยู่ทั้งสองฝั่งเลยใช่ไหมคะ ต่อมาก็จะเป็นการลากกระเป๋าค่ะ และก็เป็นการพาสุนัขออกไปเดินเล่นที่เราต้องคอยดึงสุนัขอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ อันนี้คือกิจกรรมที่ออกแรงดึงวัตถุนั่นเองนะคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆเรียนไปแล้วนะคะ เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดในหน้าที่แปดสิบเอ็ด ไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ เปิดหนังสือไปพร้อมกันเลยค่ะ ไปดูสิคะ อ่า เป็นแบบฝึกพัฒนาการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ ในหน้าที่ แปดสิบเอ็ด ค่ะเด็กๆ เขาบอกว่าพิจารณาการออกแรงกระทำต่อวัตถุตามที่กำหนดแล้วจำแนกตามลักษณะผลของแรงที่เกิดขึ้นค่ะ อย่างเช่น ข้อที่หนึ่ง โยนห่วงยางให้เพื่อน สอง การเร่งฝีเท้าปั่นจักรยาน สาม ดึงเชือกบังคับม้าที่กำลังวิ่ง สี่ ใช้ศีรษะโหม่งลูกฟุตบอลเข้าประตู ห้า ยกแก้วน้ำที่วางอยู่บนโต๊ะ หก ใช้เท้าสกัดลูกฟุตบอลที่เพื่อนเตะมาออกจากสนามไป เจ็ด ใช้มือปัดลูกฟุตบอลที่เพื่อนโยนมา แปด เตะลูกฟุตบอลที่หยุดนิ่ง นักเรียนนำแปดข้อนี้นะคะ ไปเติมนะคะ ให้ตรงกับตารางด้านล่างนะคะ เขาบอกว่าผลของแรงที่มีต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุ อย่างเช่น ช่องแรกนะคะ วัตถุที่หยุดนิ่ง วัตถุเคลื่อนที่ จากที่หยุดนิ่งอยู่แล้วนะคะ แล้วเราทำให้วัตถุเคลื่อนที่มีกิจกรรมในข้อไหนบ้างคะ อ่า อย่างเช่น มาดูกันนะคะ ข้อหนึ่งเลย โยนห่วงยางให้เพื่อนนะคะ จากที่ห่วงยางหยุดนิ่งเนี่ย เราโยนให้เพื่อนมันก็เคลื่อนที่ใช่ไหมคะ เอ๊ะ เรามีข้อไหนอีกนะ ข้อที่ห้าค่ะเด็กๆ ยกแก้วน้ำที่วางอยู่บนโต๊ะ จากที่แก้วน้ำอยู่เฉยๆใช่ไหมคะ พอเราไปยกขึ้นมันก็จะเกิดการเคลื่อนที่ค่ะ เอ๊ะ มีข้อไหนอีกไหมคะ ข้อที่แปดใช่ไหมคะ เตะลูกฟุตบอลที่หยุดนิ่ง ให้เคลื่อนที่ใช่ไหมคะ ต่อมาเราก็จะมาดูช่องที่สองกันนะคะ จากวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ แล้วก็เคลื่อนที่เร็วขึ้น เอ๊ะ น่าจะเอาข้อไหนมาเติมนะ เด็กๆเห็นหรือยังคะ เก่งมากเลยค่ะ ก็คือข้อที่สองนะคะ การเร่งฝีเท้าปั่นจักรยานค่ะ อ่า ก็คือตอนแรกเราก็ปั่นไปปกติใช่ไหมคะ พอเราเร่งฝีเท้าจักรยานก็เป็นยังไงคะ เร็วขึ้นนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมามาดูช่องที่สามกันเลยนะคะ วัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ เคลื่อนที่ช้าลงกว่าเดิมแล้วก็หยุดนิ่งไปเลย เอ๊ะ มีกิจกรรมข้อไหนบ้างนะ ข้อไหนคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ ข้อที่สามนะคะ การดึงเชือกบังคับม้าที่กำลังวิ่ง เด็กๆ เคยเห็นไหมคะ เมื่อม้าวิ่งไปเนี่ย ถ้าเราดึงม้า ม้าก็จะหยุดนิ่ง หรือว่าช้าลงใช่ไหมคะ อ่า งั้นไปดูช่องสุดท้ายกันเลยค่ะ ช่องสุดท้ายก็คือ วัตถุที่กำลังเคลื่อนที่อยู่นี่นะคะ ก็เปลี่ยนแปลงทิศทาง เอ๊ะ เหลือข้อไหนบ้างคะที่เรายังไม่เลือกมาเติม ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ ก็คือข้อที่สี่นะคะ ใช้ศีรษะโหม่งลูกฟุตบอลเข้าประตูไปนะคะ อ่า เป็นการเปลี่ยนทิศทางของลูกฟุตบอลไปในทางตรงกันข้ามใช่ไหมคะ ต่อมาก็คือข้อที่ หก นั่นเองค่ะ ใช้เท้าสกัดลูกฟุตบอลที่เพื่อนเตะมาออกจากสนามไปนั่นเองนะคะ มันก็จะเปลี่ยนทิศทางนะคะ อีกข้อสุดท้ายเลยก็คือ ข้อที่เจ็ดใช่ไหมคะ ใช้มือปัดลูกฟุตบอลที่เพื่อนโยนมาให้นะคะ เป็นการเปลี่ยนทิศทางของลูกฟุตบอลนั่นเองนะคะ หลังจากจบคลิปนี้แล้ว เด็กๆก็อย่าลืมอ่านทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ